6 7 8 9ทำตามได้นะคะทุกคน10เอ้าลืม12
วันนี้เดี๋ยวเราจัดกัน3ท่าเหมือนเดิมนะครับช่วงเย็นๆเบาเสียงเลยนะพอเสียงชัดเจนแล้วเบาเสียงใครเข้ามาแล้วก็เช็คชื่อนะครับแล้วก็รายงานตัวกัน
โอเค ได้เลย
วันนี้เนี่ยเดี๋ยวท่าแรกเลย เราเริ่มที่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แอโรบิกก่อนแอโรบิกก่อนเริ่มงี้ครับโค้ชทรายเดี๋ยวทำไปพร้อมกันนะ
ค่ะ
มา พร้อม
มาแอโรบิกกันวันศุกร์
ช่วงท่าแรกเนี่ย warm up ก่อนไปนี้ก่อน
อ้าวไม่ใช่ทำอย่างเงี้ย
อย่างนี้ก็ได้
งง
อ้าวฮุก ขึ้น ฮุก warm เรียกเหงื่อก่อนนะ โค้ชทรายนับด้วยนะขอ15เซต แล้วเดี๋ยวเราจะสลับไปเล่นกล้ามเนื้อ
5 6
โอ้ยปัญหาของคนส่วนใหญ่ไม่กูงง
ซ้าย ฮุกค่ะฮุกขวา
เอาไปเอาไป
ขึ้น ฮุก
โอเค
7 8ขึ้น
สมาธิต้องได้
9
เอา แม่งลืม
10ขึ้นบน ฮุก
ไป
11ขึ้นบนค่ะ
เยี่ยม
12ขึ้นบน ฮุก
นี่แค่ช่วง
13
warm up ก็งงกันแล้ว
ฮุก14ขึ้นบน ฮุก15เย้
โอ้ สาย bodyweight ใช่ป่ะพอมาเล่นแบบแอโรบิกเนี่ยมีมึนงงมา
burn เลยเริ่มต้นก็ burn กันแล้วมา
คราวนี้พอเราแอโรบิกไปได้ใช่ป่ะ เหงื่อก็จะออกใช่ป่ะจากนั้นเนี่ยเราจะมาต่อกันท่านี้ครับ
มาเข้ามาแล้วกดแชร์นะคะจะได้ทำตามไปเลยหรือใครว่างอยู่ทำเลย
ท่านี้นะท่านี้นะท่านี้ดูก่อนนะดูก่อนนะ
โอเค
แต่วิธีทำจะเป็นอย่างนี้ ขยับหนึ่งลง แกว่ง สอง สาม
ได้กล้ามเนื้อมัดในเลย
ขอแบบ สี่อ่ะพร้อมกันเลยไหม
พร้อมเลย
มาอ่ะโค้ชทรายขยับข้างหน้าบ้าง ไหนลองทำดูก่อนดิ
ไปข้างหน้าก่อนนะ
ขยับแกว่งแกว่งหนึ่งที แกว่งแขน แล้วค่อยลง แกว่งแขน ลง อันนับนะ คือท่านี้ สำหรับคนที่ มีปัญหาปวดเข่าใช่ป่ะ
4
ใช้แกว่งแขนร่วมครับ
5
เราจะแกว่งแขน
6
มากกว่าย่อขา
7
แล้วพอเรามีดัมเบลร่วมใช่ป่ะ คือ ใช้ได้
9
อย่างเมื่อยแล้วตอนเนี้ย
10เมื่อยมากค่ะ 11
ทำครับทำ
เสมอไหล่นะคะ12 เก็บแขนไว้ด้วยนะ13
แหม
14
สุดยอดเป็นไง
15
เป็นไง เป็นไงเจ๋งไหม
เมื่อยค่ะเพราะว่าส่วนใหญ่ผู้หญิงจะไม่ค่อยเล่น upper ยอมรับเลย เดี๋ยวเราจะไม่ห้อยนะเนื้อตรงนี้เราจะไม่เด้งดึงทำท่านี้ค่ะ
พี่โจแซวบอกสมาธิต้องมาค่ะใช่เลยอู้ท่าแอโรบิกยากนะ
ต่อยขึ้นก่อนเลยค่ะ
พอเรา weight ไปแล้วกลับมาแอโรบิกอีก15ชุดโค้ชทรายพร้อมไหม
เริ่มข้างบนขวาก่อน
ขวาก่อนนะ
1 2 3 ฮุก1ขึ้นบน ฮุก2ขึ้นบน ฮุก3ขึ้นบน ฮุก4ขึ้นบน5
นี่
ขึ้นบน
รู้สึกนี่ฉันสมาธิหนักมากเลยเนี่ย
6ขึ้นบนฮุก7ขึ้นบน ฮุก8บนบนฮุก ฮุก9บนบนฮุก
โอ้โหสวยงาม
บน บน
ทำไมเมียทำได้วะเนี่ย
1บนบน ฮุก ฮุก บนบนฮุก ฮุก13บน บนฮุก ฮุก14บนบนฮุก ฮุก15เย้
โอ้ครบแล้วเหรอ
ใช่
โอ้โห สุดยอดอ่ะ
วันนี้โค้ชแจ็คเขาสมองได้ทีของโค้ชทรายเมื่อวานเช้านี้เลยไปจัดแปะกล้วยให้นางอย่างเยอะ
เดี๋ยวพอ step ที่แบบ cardio ต่อนี้มีต้องอยู่ข้างหน้าแล้วนะ
อ่ะ ทิ้งแปะกล้วยยังคะ
มา โอ้โหขาดความมั่นใจเลย ขาดความมั่นใจเลยแบบว่าเมียเก่งมากนะครับ
ทุกที่โดนผัวด่าวันนี้ขอทีแล้วบ้าง
อ่ะต่อไป ท่าที่สองเราจะเป็นแบบนี้เลย
ไม่มันต้องอย่างนี้กัน
อย่างนี้เลย ซ้ายขวานะเป็นหนึ่งโอเคป่ะ แบบนี้นะ โอเคไหม แต่ตอนนี้เหมือนแบตกล้องจะหมดแล้วครับโค้ชทรายเดี๋ยวพูดอะไรค่าเวลาแป๊บหนึ่งขออนุญาต เปลี่ยนแบตก่อน อ่ะเจอเลยโค้ชทราย
คือนะคะมีหลายคนนะคะที่เข้าโปรแกรมแล้วบอกว่าเฮ้ยมันควรจะ หรือ bodyweight ดีนะคุณก็ถ้าช่วงใครไขมันเยอะคุณเน้น cardio ก่อนแล้วตามด้วย bodyweight นิดหน่อยนะคะค่ะหรือว่าเราจะทำร่วมไปได้เลยมันไม่มีแบบว่าเฮ้ยต้อง bodyweight ก่อนหรือ cardio ช่วง lean น้ำหนักนะคะ
มาพูดใกล้ๆหน่อยจ้ะ
ไขมันเยอะๆช่วงน้ำหนักเยอะๆต้องเน้น cardio lean ไขมันไปก่อนเลยไขมันให้ออกแล้วก็ พอไขมันเราเริ่ม lean แล้วนะคะเราเน้น bodyweight มากกว่าค่ะแต่ว่าทั้งสองอันสามารถทำควบคู่ได้นะคะโอเคแล้วก็เวลาออกกำลังกายมีคนบอกว่าเฮ้ยโค้ชออกเวลาไหนดี คือเวลาเช้ามันดีที่สุดแต่เอาเวลาเราสะดวกอะ ดีที่สุดข้างล่างค่ะ <laughs> ไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่ได้ทำ
เสียงมาหรือยังครับเสียงมาหรือยังครับมีไปเปลี่ยนแบตนะครับตอนนี้น่าจะชัดเจนต่อ เอามา
อ่ะ
พร้อมพร้อมพร้อมไหมพร้อมไหม
แป๊บหนึ่ง โอเค
ใครอยู่หน้า
อ้าวฟ้าบอกให้มีอยู่หน้า
โอเคเธอมาถอยหลังมาหน่อยถอยหลังมาหน่อย
เธอขวาฉันซ้ายนะ
ได้เธอถอยหลังมาหน่อยโอเคพร้อม ไป ยก
อ้าว
ไป สลับโอเคสลับดิ นั่นแหละ นับเลยนะ ตอนนี้อารมณ์เหมือนหนังอินเดียครับเราจะมี โยกย้ายซ้ายขวา
สี่ อ้าวลืม
ยก
5 6 7 8 9ทำตามได้นะคะทุกคน10อ้าวลืม12 13 14เอาอีกต่อป่ะ15
โอเคครบแล้ว
เย้
เป็นไง
ดูมันง่ายนะ แต่บอกเลยได้ต้นขาแขนปังๆแล้วเวลาเรายกน้ำหนักเนี่ยโอ้โห มันดึง heart rate ได้ดีมากเลยเนาะแล้ว burn ขึ้นดีแน่นอนค่ะอันนี้
จิกบอกว่าดูโค้ชทรายแรงดีกว่าโค้ชแจ็คนะคะใช่เลยวันนี้เมียฟิตมาก ใส่กางเกงมาคือแบบทำให้ผัวหมดแรงไหนโชว์กางเกงหน่อยดิโชว์ข้างหลังหน่อย เนี่ยโอ้โหมาแบบนี้คือใครจะไปอดใจไหวใช่ป่ะ
ไม่เมื่อกี้เขาบอกว่าอะไรรู้ เอามาเผาสามีเขาบอกว่าไม่ต้องไลฟ์แล้วเมียขึ้นห้องเลย
อ่ะ
เราก็เลยบอกไม่ได้แฟนเพจรออยู่แฟนเพจรออยู่ต้องไลฟ์ก่อนจะมาขึ้นห้องอะไรตอนเย็นดึกมันไม่ใช่มื้อค่ำนะ
นี่คือมันชุดออกกำลังกายหรือมันชุดอะไรกันเนี่ยอ่ะงั้นเดี๋ยวมา cardio ต่อเซตที่3อ่ะมีอยู่ข้างหน้าเดี๋ยวป้าตามบ้างป้าเริ่มมึนงงละ ถ้าขึ้นไงก่อน โอเค
2 3 4ทำตามไปนะคะถ้าใครทำไหว5หรืออยู่บ้านแล้วจัดเลยค่ะ6 7
เราก็สลับ
8
กันกับท่าแอโรบิก
9 10 11
ฉันก็ติดใจท่าพวกแอโรบิกนะ
12
ฉันว่ามันน่ารักดีอ่ะ
13แต่ก่อนชวนเต้นท่านี้เขาบอกว่าปยอดูโค้ชแจ็คสี่ผู้ชายเขาชอบเบรกมากกว่า15เย้
อ่ะครบแล้ว โอเค งั้นก็เวทท่าสุดท้าย เวทท่าสุดท้ายก็ท่านี้เลย
ขึ้น
ยกแค่นี้ โอเคไหม
โอเค
มาพร้อมกันเลย เวทท่าสุดท้ายละ พร้อมไหม
พร้อมค่ะ
ไป ฮึบ
1 2แนบลำหูนะคะ 4 5 6 7 8
โคตรทรายลงลึกมาก
9 10 11 12 13 14 15
โอ้